หรือ network ของทางด่วนในกรุงเทพนะ
ครับ
รู้สึกสะท้อนใจและเจ็บปวดทุกครั้ง สองเรื่องครับ
ครับ
เรื่องแรกคือเครือข่ายทางด่วนของกรุงเทพเนี่ย
ครับ
มันสามารถจะไปส่งรถจากเหนือลงใต้เกือบหมด
อืม
ออกไปตกไม่มีนะครับถ้าเป็นตามแผนโบราณตามแผนเดิมเนี่ยตั้งแต่ปี38เนี่ย
ครับ
ก็คือวิ่งผ่านงามวงวาน
อืม
ออกไปทางตามถนนรัตนทิเบศ
ครับ
แล้วไปเชื่อมถนนวงแหวน
อืม
รอบนอกทิศตะวันตก
อืม
ในขณะเดียวกันจากเกษตรนวมินทร์ก็วิ่งตรงไปเรื่อยจนกระทั่งถึงวงแหวนตะวันออก
อืม
มันเป็นการเชื่อม วงแหวน ปัจจุบันทางด่วนที่วิ่ง ออกไปตกไม่มี
อืม
อันนี้เป็นความเจ็บปวดที่ผมมีอยู่ เพราะฉะนั้นผมพยายามผลักดัน
ใต้เหนือนี่เยอะเลยอืม
N2 เยอะมากครับไล่เหนือเนี่ยเห็นกันอยู่
ฮะ ครับ
ผมพยายามผลักดัน N2 ให้ได้อย่างน้อย เชื่อมออกไปสักครึ่งวงก็ยังดี
อืม
นะครับตอนนี้ก็คงได้เห็นกัน
อืม
อีกอันนึงผมเจ็บปวดก็คือเรื่องของ เวลาคนกรุงเทพขึ้นทางด่วน
ครับ
บางทีมันไม่ด่วนจริง
อืมใช่
ขึ้นมาแล้วติด
ใช่ขึ้นไปติด ครับ
มันก็เหมือนกับว่าผมหลอกให้ประชาชนมาใช้
อืม
แล้วก็ทิ้งๆขว้างเขา
อืม
มันวิธีแก้สองแบบ ไม่ใช่สองวิธี
ครับ
สองวิธีอย่าง
อืม
วิธีแรกคือผมต้องขยายเส้นทาง ให้มากขึ้น นะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมต้องทำอยู่แล้ว
ครับ
อีกอันหนึ่งคือ เพิ่มประสิทธิภาพการจราจร
อืม
ลดจุดตัด นะครับที่เป็นคอขวด บนทางด่วนถ้าเห็นจะได้ว่ารถจุดตัดมันเยอะมากที่เรียกว่ารถที่จะวิ่งจากทางขึ้นจากทางตรงมันจะตัดเข้ามา
อืม
เห็นจุดตัดที่น่ากลัวที่สุดเลยคือจุดตัดตรงบริเวณที่เชื่อมระหว่าง ขั้น2ไปขั้น1ตรงบริเวณที่จะไปตรงบางโคร่แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นแจ้งวัฒนะ
อืม
รถไม่ติดนะฮะแต่ไปตรงบริเวณนั้นบางทีต้องมีตำรวจมาคอยกั้นไม่ให้ รถบางเส้นทางด้วย
อืมครับ
ส่วนมากรถติดบนทางด่วนก็คือจุดตัดเนี่ยครับจุดตัดเยอะมาก
อืม
ผมอยากแก้ปัญหานี้
อืม
แก้ปัญหาปลายเหตุโดยการเอาเจ้าหน้าที่โบกก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจริงๆ การแก้ปัญหาทางโครงสร้างก็มี ก็คือเราก็ต้องทำทางด่วนเพิ่ม ก็คืออาจจะเป็นทางที่ยกระดับลอยฟ้า
อืม
ขึ้นไปเลย
ครับ
ก็คือรถที่จะวิ่งจากสมมตินะ
ครับ
วิ่งจากตรงศรีนครินทร์
อืม
จะไปแจ้งวัฒนะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งข้างล่างละ
อืม
วิ่งลอยฟ้าไปเลย
อืม
แล้วไปออกไปโผล่ตรงบริเวณหน้าโรงพยาบาลวิชัยยุทธเลย
อืม
นะครับ แต่ที่ผมลังเลอยู่คือการลงทุนดังกล่าวเนี่ยใช้เงินมหาศาล
อืม
หลายหมื่นล้าน
ครับ
ลงทุนอย่างนี้เนี่ย เราเก็บค่าผ่านทางได้ไหม
อืม
ไม่ได้ มันเอาเงินหลายหมื่นล้าน มาแก้ปัญหาจราจร
อืม
คำถามคือเราจะเอาเงินหมื่นล้านจากไหน สองแบบครับ หนึ่งการทางกู้
อืม
แล้วก็ใช้ดอกเบี้ยเอา
อืม
ถามว่ามีรายได้เพิ่มไหมไม่มี ในทางการเงิน เป็นการลงทุนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
อืม
มันแค่มีความสุข นะครับ
แต่สังคมได้
สังคมได้ หรือไม่ก็มีวิธีหนึ่งก็คือเราผ่อนภาระตรงนี้
อ่า
ให้เอกชนมาลงทุน
อืม
นะครับ
อืม
โดยการให้สิทธิ์ คือขายสิทธิ์ประกันเถอะ
อืม
เป็นเรื่องที่ต้อง balance ครับ
อืม
ว่าเราจะเอากันยังไง ผมแน่นอนเวลาให้สิทธิ์เนี่ยคนก็จะรู้สึกตั้งการละ
เออ
ไอ้ไปเอื้อเอกชนหรือเปล่า
อ่า
นะครับ ผมว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่สร้างความเข้าใจ
อืม
เรื่องเอาครับ เนื่องจากว่าผมทำงานแบบไม่มีธงนะเพราะฉะนั้นได้ครับการทางกู้ก็ได้
อืม
นะครับ
อ่า
แล้วผลต่างของดอกเบี้ย
อืม
ต้นทุนทั้งหลายแหละ
อืม
มันก็กระทบกับ สวัสดิภาพพนักงาน
อ่า
สวัสดิการพนักงานที่มีอยู่
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งรายได้ที่เข้าประเทศ สิทธิ์แต่มันเป็นของที่มันเป็นสิทธิ์อะ
อืม
ก็พูดว่าแปลงสิทธิ์เป็นเงินนะครับ แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องมันแสลงใจตั้งแต่การทางพิเศษมีปัญหาเรื่องค่าโง่ ซึ่งนี้เป็นหน้าที่ผม
อ่า
จะต้องอธิบายตรงนี้ ให้มีลักษณะเป็นรูปธรรม
อืม
และเข้าใจได้ง่าย และต้นทุนที่ใช้ต้องมีความโปร่งใสเป็นธรรม
อืม
ไม่ใช่ว่าลงทุนแค่ 10,000 ล้านแล้วก็บอกว่าลงทุน 30,000 ล้านไม่ใช่ อันนี้ผมเป็นนักวิศวกรที่ลง detail
อืม
ผมการันตีได้ว่าตัวเลขที่ลงทุนจะต้องมีความโปร่งใสและแม่นยำ